ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับอาจารย์หม้อทุ่งมหาชัยวันนี้ผมได้นำเอารูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงิน พิมพ์ขี้ตา กับพิมพ์นิยมสององค์นะครับพิมพ์ขี้ตาสามองค์นะครับ ที่นำมาอยู่ขนาดนี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับที่เห็นภาพอยู่ขนาดนี้เห็นก้นอยู่ขนาดนี้นะครับด้านหลังเห็นขึ้นอยู่ด้านนี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ วัดบางคลานนะเก่ายุคต้นๆและสนิมเป็นเกล็ดเลยนะครับสนิมนะครับดูสังเกตดูสนิมนะประกายสนิมนะเก่ามากนะครับ นี่ดูด้านก้นนะครับด้านก้น เป็นพิมพ์ขี้ตานะเก่านะครับพระผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับพระผ่านการใช้งานมาแล้วเก่าถึงยุคนะยุคต้นจริงๆนะครับ นี่จะขึ้นด้านหลังก่อนนะครับด้านหลังขึ้นมาขนาดนี้นะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตานะคันสังเกตดูสนิมนะขึ้นมาแล้วนะครับพิมพ์ขี้ตานะครับดูนะครับด้านหน้านะครับ องค์นี้นะองค์แรกนะครับองค์แรกมีหลายองค์นะครับหลายองค์นะครับพิมพ์ขี้ตามีหลายองค์นี่อีกองค์หนึ่งพิมพ์นิยมนะครับพิมพ์นิยมยุคต้นนะครับพิมพ์นิยมองค์นี้นะเป็นพิมพ์นิยมไม่ น่ามีตำหนินิดหน่อยแต่เป็นเก่ามากนะครับ นี่ด้านหลังนะครับด้านก้น นี่ด้านก้นนะครับด้านก้นตัดตัดก้นตัดช่อนะครับเก่ามากนะครับพระผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับพระผ่านการใช้งานมาแล้ว นี่ขึ้นมาอีกองค์นึงครับขึ้นมานี่องค์นึงพิมพ์นิยมนะครับพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้งดงามจริงๆนะได้ดูด้านหลังนะครับดูด้านหลัง เป็นงดงามจริงๆนะครับด้านหลังดูก้นการตัดนะครับการตัดช่อนะครับดูนะครับองค์นี้นะครับท่านี้องค์ที่สองนะครับพิมพ์ นิยมองค์ที่สอง พระองค์นี้เก่าถึงยุคนะครับเป็นสนิมเป็นประกายเป็นเกล็ดเลยนะครับเป็นเกล็ดเป็นสีแสดสีส้ม มีสีนะครับ มีหลากหลายสีนะครับสนิมนะครับ สังเกตดูความเปลี่ยนแปลงองค์พระนะครับนี่ดูครับดูด้านหลังนะครับ เนี่ยด้านหลังองค์พระองค์นี้นะเก่ามากนะแต่สังเกตดูสนิมนะ ดูองค์นี้เป็นพิมพ์นิยมองค์แรกนะครับองค์แรกได้พระภาพมันซ้อนกันหลายภาพนะครับ ภาพมันจะก็องค์เดียวกันนั่นแหละแต่ผมทำมา เป็นภาพสไลด์นะครับ นี่ด้านก้นนะครับด้านก้นอีกองค์หนึ่งนะครับ นี่ด้านหลังครับด้านหลัง แล้วจะมีพิมพ์ขี้ตานี่นี่พิมพ์นิยมนะครับที่ถ่ายภาพออกมาขนาดนี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับ เป็นพิมพ์นิยมหน้าตามี หล่อไม่สวยสวยนี่องค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับพิมพ์ขี้ตาขอดูความงดงามนะครับความงดงามของขี้ตานะครับพระผ่านการใช้งานมาแล้วสึกแล้วนะครับ ดูสนิมสังเกตดูสนิมลูกเดียวนะครับนี่การตัดแต่ก้นนะครับก้น นี่ครับพระผ่านการใช้งานมานะครับ ผมได้นำแพร่ภาพให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็นี่อีกองค์นึงสนใจก็หลังไมค์ได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่งหรือติดต่อทางเบอร์ไลน์ได้นะครับเบอร์นี้นะครับนี่อีกองค์หนึ่งนะครับอีกองค์หนึ่งพระองค์นี้ผ่านการใช้งานมาแล้วหน้าตาสึกหมดแล้วดูสนิมนะสังเกตดูสนิมแต่ละองค์นะครับนี่อีกองค์หนึ่งครับมีสามองค์นะครับพิมพ์ที่ตานะครับสามองค์เนี่ยพระยุคต้นจริงๆนะครับสังเกตดูสนิมรู้สึกเนื้อจะ มีส่วนผสมของทองคำด้วยนะครับส่วนผสมทองคำด้วยแก่ทองคำนะไม่ใช่ทองเหลืองเฉยๆนะครับ นั่นดูเนื้อพระเป็นประกายเป็นเกล็ดเลยเป็นสนิมมากสวยงดงามจริงๆนะครับ ท่านต้องดูนะนี่พิมพ์นิยมนะ นิยมองค์นี้งดงามนะครับงดงามพิมพ์นิยมมีสององค์นี้หนึ่งองค์นะครับ งดงามพระทั้งหมดมีห้าองค์ผมมาลงมีพิมพ์นิยมสององค์พิมพ์ขี้ตาสามองค์นะครับลงในครั้งนี้เป็นทำเป็นคลิปวิดีโอเป็นภาพสไลด์มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับโทรหลังไมค์ได้นะเบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่ในขณะนี้ครับศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่ง ครับดูความงดงามแต่ละองค์แต่ละองค์ขององค์พระนะครับผมจะไปทำภาพสไลด์ไป ช้าๆนะครับนี่องค์หนึ่งครับพิมพ์นี้องค์ที่สองนะพิมพ์นิยมนะครับ เนี่ยมีสององค์นี่แหละครับมีสององค์ เนี่ยพิมพ์ขี้ตาก็มีหลายองค์นะครับ กล่าวพระยุคนี้มีทั้งหมดห้าองค์นะครับถ้าตัวใดสนใจนะอยากจะได้พระแท้พระ ของจริงแท้ๆนะครับของเก่ายุคต้นๆนะของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเก็บไว้โทรติดต่อมาด่วนเลยผมแพร่ภาพวันนี้อาจจะไปไวนะครับอาจจะไปในนี้องค์หนึ่งนะครับ องค์หนึ่งนะครับ โทรมาด่วนเลยนะถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับสนใจเพราะผมรับประกันเลยหายากนะหาดูหาชมยากนะพระแท้ๆแบบนี้นะครับดูสังเกตดู ประกายสนิมประกายทองนะครับเป็นเกล็ดเป็นสีรุ่งสีแสดดูนะครับดูองค์นี้ดูได้ทุกองค์นะครับ พระนี่เก่าถึงยุคแล้วก็ ดูให้ดูสนิมลูกเดียวนะครับค่าปากที่ลงทองลงรักติดไว้ตามซอกตามอะไรยังเห็นหลงเหลืออยู่แต่ตามองค์พระก็สึกไปตามพระพระ อายุร้อยกว่าปีแล้วก็ตามอายุตามเวลาการนะครับก็สึกไปมั่งอะไรมั่งสภาพนี้สภาพ ที่ยังสมบูรณ์แบบนะครับสมบูรณ์แบบที่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เป็นภาพที่ โอเคนะครับ สมบูรณ์แบบนะครับ วันนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจด้วยครับขอขอบคุณทุกท่านครับ